ถ่ายทอดแล้วค่ะ
ว่า
ค่ะ
ว่า
ผู้กองวิทย์ส่งมาว่า น้องฟุกทำความสะอาดห้องน้ำศูนย์ปฏิบัติการสายตรวจไว้แล้วครับเผื่ออาจารย์ปู่เกษมและลูกศิษย์แวะเข้าห้องน้ำค่ะ วันนี้เพื่อนกลับมาเข้าเองแล้วค่ะ ส่งรูปมาแต่เช้า วันนี้ทำความสะอาดศูนย์ปฏิบัติการแล้วก็ตามโครงการโรงพักเพื่อประชาชนครับ มีผู้กองวิทย์ดาบบีแล้วก็น้องฟุกค่ะ3 คนวันนี้ วันเสาร์คนอื่นเขาน่าจะกลับบ้านกัน
ทางไหน
ทางใช่ค่ะทางเขียวๆ
อ้าว <coughs> คุณเดวิดเฮส เราให้บุญเด้อ ให้บุญเยอะๆ ใช้บ่อยๆใช้ไม่บ่อยไม่ดี และไม่ใช้ยิ่งไม่ดีใหญ่เลย ในศาสนาพุทธมีอานุภาพในการใช้บุญนี้เป็นหลัก พึ่งพุทธะโดยการเรียนรู้ แล้วดำเนินการด้วยตนเองมีหลักการ เอาละวันนี้ไปไหนมาเลาะ <laughs> เลาะไปไหนโอ้ยก็จะบอกได้ไงเนาะขึ้นลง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  <laughs> ตามภาษา คนชอบเลาะ แล้ววันนี้ก็จะเลาะไปตำรวจอีก ยังไม่จบ ไป สร้างบุญ ทำเพื่อส่วนรวม ไม่เสียหาย คูณเข้า60 กว่าล้าน คูณเข้าเลย ตีต่ำไว้คือคนละพัน ต่ออานุภาพหนึ่งคนในการทำงาน แต่ละวันของเราเมื่อมีใครได้มาใช้สอย และมันเป็นของส่วนรวมมันเลยต้องตีอานุภาพ นับ60 ล้านคนขึ้น แต่เรามีพระมหากษัตริย์เลยต้อง ไม่สามารถที่ประเมินอานุภาพได้ ยิ่งใหญ่มาก ฉะนั้นเรียนรู้แล้วทำ จะได้มีอานุภาพทำไปได้ทั้งคืนโดยไม่เหนื่อย ทำไปได้ทั้งวันโดยไม่เหนื่อย เป็นตะงึด ตำรวจเขางึดเรานะ โอ้โหให้เราเป็นเด็กยังไปไม่ไหวเลย อาจารย์ปู่ไปทั้งวันไปได้ยังไงไปทั้งคืนอีกไปได้ยังไง มันมีวิธีเอาง่ายๆเลย แล้วใครไปทำเหมือนจะได้อานุภาพแบบเดียวกันไหม ไม่รู้ลองทำดู ว่าไม่ต้องลอง ทำเลย เดี๋ยววันหนึ่งจะเกิดขึ้นอย่างเรา แบบเดียวกับเรา ไปได้ทั้งคืน และเช้ามาไปได้อีกต่อและไปได้ทั้งวันถ้ามีงานเร่งไปได้อีกอาจจะ2 หรือ 3 4 5 วันได้ เป็นอย่างนี้นะ ทำไม เอา เรียกว่ามันไปด้วยสมาธิแบบพื้นฐานตลอดเวลา ไม่มีฌานที่เพ่งแนบแน่นอะไร แต่ไปโดยความตั้งมั่น โดยการเพ่งเล็กๆจับจุดในการกุศลว่าตึ๊บครั้งนี้63 ล้านคนเป็นอย่างน้อยอานุภาพใน63 ล้านพันถึงเรา ต่ำไม่เลยอย่างนี้เลย ทำไมคนมีศีล มีไหมมี ก็จะเกิดเป็นแสนคูณเข้าไปอีก และพระราชามหากษัตริย์และพระราชวงศ์อีก คูณหลายโกด
สัญญาณตัดครับผม
โอ้
เพิ่งตัดเนี่ย
ฮะ ตัดหรือไม่ตัด
เดี๋ยวหนูลองต่อไหมคะ เครื่องหนูตัดไปก่อนแล้วแต่เครื่องนี้มันยังถ่ายได้
เฮ้ยเครื่องไหนห่างกันแน่รู้บ่อย
สัญญาณ คนละ คนละเบอร์กัน
คนละสถานีหรือคนละเบอร์
สถานีเดียวกันแต่คนละเบอร์ค่ะ มันค้าง
ไม่เปิดหลายเครื่องไว้เนาะ เอาเครื่องเราเปิดดีด้วยเลยไหม
ได้ค่ะแต่อินเทอร์เน็ตเดียวกันนะคะ
เอาละพอแค่นั้นก่อน มันหา ยังไม่ไปใช่ไหม
ยังค่ะ
อยู่นี่ มีได้อยู่ไหม
ไม่ได้ค่ะอยู่นี่ก็ไม่ได้หนูมีอันนี้สำรองถ่ายไว้ไม่มีอินเทอร์เน็ต มาแล้วค่ะปู่ ได้แล้วค่ะสัญญาณมาแล้ว
มันขาดตอนไหนเนาะ
63 ล้านแล้วก็ ถัดจากนั้นนิดหน่อยค่ะปู่
63 ล้าน พัน
ค่ะ
เพราะอานุภาพหนึ่งคนออกมา 1,000 เขาไม่มีศีล ออกมา 1,000 และ63 ล้านคน รวมสัตว์เดรัจฉาน รวม ภิกษุผู้ทรงธรรม รวมพระอริยะ รวมพระราชามหากษัตริย์และพระราชวงศ์ มันไม่สามารถนับแล้วง่ายหรอก นับไม่แล้วหรอกว่างั้นเถอะ มากด้วยอานุภาพฉะนั้นใช้บ่อยๆดำเนินการได้ แต่เสียอยู่อย่างนะพอเราเริ่มพักเท่านั้นแหละพักที่มัน พอขึ้นรถมันจะเป็นเหมือนจะพัก มันนิสัยเสียนิสัยเสีย ขึ้นรถแล้วหลับ คนขับเห็นเราหลับก็จะหลับตามไปด้วย เคาะอยู่เรื่อย เอาละ ถือแน่จะเป็นคนแน่ ถือไม่แน่อย่าคุยว่าแน่ และทำไม่ได้แน่ ก็อย่าคุยว่าตนเองแน่ถ้าคุยคบกับเราไม่ได้ คบได้ก็คบห่างๆไปอย่างนั้นแหละเอาละพ่ออบุนเดอร์ คุณเดวิดเฮสต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะเขาถามว่า
โอเค
จะแจ้งข่าวเรื่องป้าบุตรไหมคะ
เนาะแจ้งเลยนะอ๋อ
หนูยังไม่ทำหนังสือค่ะปู่
เรื่องบุษบา บุษบา ชื่อเรียกทั่วไปว่าบุตร ออกจากวัดไปแล้ว ทีแรก
อ่ะ ตัดอีกแล้ว <laughs> นี่ตัดอีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยแจ้ง
ค่ะ
วันไหนมันทำไมไม่ดีวันนี้
ไม่
ไม่รู้ในนี่สัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ค่ะปกติมันดีอยู่ค่ะ
สัญญาณหรือว่ายืนใกล้ไป
ไม่
เอาห่างหน่อย
ทุกทีมันก็ดีมาแล้วค่ะสัญญาณ
น่าว่าแล้ว2 เมตรได้เลยโอเค มั่ว กล้องอีกเลย
ไม่ได้แล้วค่ะ
แน่
เน็ตตัดอีกแล้ว
ห่างอีกแล้ว
เพราะวันนี้ยังมีเต็มอยู่เลยอะ
มันติดแล้วค่ะมันติดดับแล้ว
ไม่รู้ เอาถอยไปหน่อยสิ มันจะบีบขึ้นมาอีกหรือเปล่า
ค่ะตอนนี้ถ่ายทอดได้อยู่ค่ะ
ต้องไกลหน่อยทีนี้มีไมค์แล้ว
ค่ะ <laughs> ได้ยินชัดอยู่ค่ะ
นี่ไมโครโฟน แอนไมโครโฟน เรื่องบุษบา หรือคนเขาเรียกบุตรบุตรกันนี่แหละอยู่ในเนี้ยออกไปแล้วเมื่อวาน ออกไปเพราะอะไรไม่บอกหรอก มันขี้เกียจพูด ขี้เกียจขายหน้ากันแต่บอกว่าความประพฤติใช้ไม่ได้ก็แล้วกันเอาคำง่ายๆแค่นี้เนี่ย ความประพฤติของบุษบาใช้ไม่ได้ เราจึง สั่งให้หยุดพักไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไป คิดงานการอะไร ให้ตักอาหารกินแล้วก็อยู่ในที่พัก ฝึกจิตฝึกใจอยู่ในนั้นแหละอย่าได้ไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องมาคิดการคิดงานอะไร กินแล้วก็อยู่ในที่พัก เดินก็เดินอยู่รอบๆที่พักนั่นแหละอย่าไปไหน และอย่ามารดต้นไม้อย่ามาคิดเรื่องสวนเรื่องผักเรื่องพืชไม่ต้องมาคิดอย่ามาคิดว่าใครหนักใครเบาอย่ามาคิดว่าคนไม่ช่วย วัดจะเป็นยังไงอย่ามาคิด ให้อยู่แต่ในนั้น อยู่ได้มากี่วัน2-3 วัน แล้ว ค่ำเมื่อคืนนี้ ลาออกจากวัดไป แล้วยังขี้คุยกับเด็กอีกว่าบอก ถ้าป้าจะอยู่ก็อยู่ได้ แต่ป้ากลัวมีปัญหาว่างี้ใช่ไหม โปกมันก็สวนเลยโอ้ป้าบุตรพูดแบบนี้ไม่ถูกแล้ว เขาก็บอกไม่ถูกแล้ว ถ้าอยู่ได้ก็ไม่ต้องพูดถ้าอยู่ไม่ได้ก็ออกไป มีแค่นั้นจะมาพูดว่าถ้าจะอยู่ก็อยู่ได้ ไม่ถูกหรอกเขาบอก แล้วพอเราได้ยินคำนี้ก็เลยถูกตัดจากระบบ ถูกตัดจากวัดระบบไม่ตัดเพราะระบบมันเป็นของพระพุทธเจ้า แต่ถูกตัดออกจากวัดไป ไม่เกี่ยวข้องกับเราไม่เกี่ยวข้องกับวัดตราบใดที่เรายังอยู่ เว้นแต่ผู้อื่นมาอยู่และบริหารงานรับกันมานั่นเป็นเรื่องของเขา แต่ตราบใดเราอยู่ความประพฤติแบบนี้
ตัดแล้วค่ะ
อยู่กับเราไม่แน่
มันหมุนมาแล้วค่ะ
โอ้เน็ตมันตับตับดิดดิดติดติดดับดับเด้อเน็ตตับตับดิดดิดติดติดดับดับ เอาก็ใช้ตามมันเป็นนี่แหละ เราก็เลยว่าเอาถ้าขี้คุยขี้โม้อย่างนั้น ก็ไปเลยเก่งนัก ไปหาทำยังไงที่ไหนก็ไปเลยอย่ามายุ่งกับสำนักนี้ ทีแรกออกไปเนี่ย ถ้าตรวจสอบนิสัยแล้วเห็นว่าดีขึ้นก็จะให้เข้ามาทำบุญ ก็เหมือนคนอื่นทั่วไปที่อยู่ข้างนอก แต่มาขี้คุยว่าถ้าป้าจะอยู่วัดก็อยู่ได้นะปกแต่ป้ากลัวมีปัญหาอ้าวแล้วอยู่ได้กลัวมีปัญหาพูดหาส้นเท้าอะไรแล้วว่า งั้นขาดกัน ไม่ต้องมาเกี่ยวกันอีก ตราบเท่านิสัยจะฟื้นคืนมาเมื่อใดโน่น เราเลยพูดแบบนี้ก็จบกันด้วยคำนี้นะสำหรับบุษบา นามสกุลอะไรก็ลืมแล้ว
นางบุตรรัศกรเบามันค่ะ
นางบุ
บุตรรัศกร
ตรรัชกรมาเขาไม่ใช่บุษบาเหรอ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ นางบุ